สำหรับอุปกรณ์ในการจับนะครับ ก็จะมีที่ตักนะครับ สวิง แบบนี้นะครับอ่า อ่าผมตักมาให้ดูหนึ่งตัวก่อนนะครับ อ่านี่คือคือแม่พันธุ์แม่พันธุ์กบนะครับ เราต้องดูคุณภาพนะครับแม่พันธุ์กบมีลักษณะอย่างไรนะครับอ่าเรามาศึกษา คุณลักษณะของแม่พันธุ์กบที่ดีนะครับอ่านี่ก็คือแม่พันธุ์กบนะครับ หนึ่งก็คือ ไม่เป็นแผล นะครับไม่เป็นแผลตามมือตามตีนอ่ามือ มือเขาจะมีอยู่สี่นิ้วนะครับ เนี่ยเขาจะมีมืออยู่สี่นิ้ว ไม่มีแผล ลำตัวไม่มีแผลตามมือตามตีน นะครับ แล้วก็ตามลำตัวไม่มีแผล กบที่แข็งแรงจะมันไม่หยุดนิ่งมันจะแข็งแข็งแรงแบบนี้แหละครับ อ่าสอง กบตัวเมียแม่พันธุ์ จะไม่มีกล่องเสียงตรงนี้จะไม่มีกล่องเสียงนะครับ อ่าเขาจะไม่มีกล่องเสียง อ่าตรงนี้เขาจะไม่มีกล่องเสียง สาม เราจะดูต่อ อ่าเขาเรียกว่าปุ่มสาก ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ จับดูมันจะรู้สึกสักๆลักษณะจะมีสีส้ม นะครับ เป็นสักๆแสดงว่าถ้ามันมีต่อมปุ่มปุ่มสากตรงนี้กบเขาจะพร้อมที่จะ ทำการเพาะได้แล้วนะครับ กบส่วนมากที่จะสามารถเพาะได้ดีก็คือประมาณหนึ่งปีนะครับแปดเดือนสามารถเพาะได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหนึ่งปีจะ คุณภาพลูกกบจะแข็งแรงนะครับเพราะว่ามันพร้อมแล้วนะครับ กบจะอ่าอยู่ เป็นลักษณะกบที่มันพร้อมหรือ อ่าภาษาอีสานเรียกว่าจำศีลเข้าไงนะครับมันจะมุดหัวลงไปก้มหัวลงไป ในพื้นอันนี้ก็คือเขาพร้อม ที่จะทำการ อ่าวางไข่รอฝน พอเวลาฝนมาปุ๊บเจอน้ำใหม่ เจอน้ำใหม่เราไม่เพาะ มันจะไข่ทิ้ง นะครับ พวกนี้เป็นสัตว์ ปฏิสนธิปฏิสนธิภายนอกนั่นก็คือตัวผู้จะมาเกาะแล้วก็ บีบไข่ให้ออกแล้วก็ฉีดน้ำเชื้อใส่ไข่นะครับ ก็จะกลายเป็น ไข่ผสมกับตัวน้ำอสุจินะครับของเพศผู้ก็คือตัวตัวผู้ อันนี้ก็คือคุณลักษณะของ ของกบนะครับไม่มีแผลไม่เป็นตาขาว ไม่หมุนติ้วๆนะครับหรือกระแตเวียนะครับ กบแข็งแรงนะครับตัวใหญ่ได้ขนาดพอดี นะครับแบบนี้นะครับนี้พร้อมแล้วนะครับก็วันนี้จะเอาไปเพาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้กันต่อนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจับ ไปทำการเพาะก่อนนะครับ อ่าวัสดุก็คือจะจับใส่ กระสอบแบบนี้ นะครับ เจาะรู นะครับ แล้วก็ใส่ นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะทับกันตาย นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ อ่ะ นี่ครับก็จะจับได้ประมาณนี้ อันนี้คือแม่พันธุ์หมดเลยนะครับ เยอะมาก ก็จะเช็คจับดูมันสากหมดแล้วนะครับ คือพร้อม นะครับ แม่พันธุ์พร้อมแล้วนะครับ ที่ผมเริ่มต้นแรกๆนะครับ ผมก็จะซื้อแม่พันธุ์มาก่อน มาศึกษานะครับ การเพาะคู่ละสามร้อยบาท แพงมากตัวผู้กับตัวเมีย นะครับ คู่ละสามร้อยบาทนะครับ ที่เขาขายกันนะครับ ที่ผมซื้อมา อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ และอีกวิธีดูตัวเมียอีกทีหนึ่งว่าเขาพร้อม มือเขามันจะสักๆนี่ครับ มันจะสักๆตรงมือเนี่ยครับ ด้านเท้าก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้านิ้วนะครับ ด้านหน้ามีสี่ด้านหลังมี ห้าถามว่ากบมีกี่นิ้ว นะครับห้าบวกกับแปด เอ้ห้าด้านห้าด้านหนึ่งห้าอีกด้านหนึ่งห้าเป็นสิบ สองข้างบนอีกแปดเป็นสิบแปด กบมีนิ้วอยู่ทั้งหมดสิบแปดนิ้วนะครับ จำไว้ด้วยนะครับเผื่อเขาถามจะถามไม่ตอบไม่ได้นะครับ อันนี้แม่พันธุ์นะครับ ขนาดกำลังพอดี เป็นกบนานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เพราะว่าที่ที่เลี้ยงเนี่ยก็จะเช็คคุณภาพตลอดนะครับอย่าให้กบเป็นโรคดูแลรักษาดีๆนะครับแม่พันธุ์ เพราะว่าเราเลี้ยงเขามาถึงสิบสองเดือนนะครับ ก็ค่อนข้างเปลืองอาหารนะครับ ก็ต้องเพาะออกนะครับเพื่อเอาทุนคืนก็คือเอาทุนกับลูกเขา นะครับ แม่พันธุ์ก็จะใช้อยู่ประมาณสองปีถึงสามปีนะครับก็จะเปลี่ยนใหม่ นะครับสองปีถึงสามปีถามว่า ห้าหก ปีก็สามารถพอได้นะครับแต่ลูกจะไม่แข็งแรง นะครับ อ่านี่ครับ เพราะว่าผมเช็คดูแล้วมันจะเพาะพร้อมกันหมดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นเดียวกัน เราจะใช้ไม่ใช้พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เป็นพ่อเดียวกันนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ลูกออกมาไม่แข็งแรง ก็คือเราต้อง เลือกพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ที่มาจาก ไม่ใช่พ่อแม่ลูกนะครับ เป็นทำให้เกิดการผ่าหลอกนะครับ จะได้ลูกพันธุ์พ่อพันธุ์ที่ที่แข็งแรงนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอากบตัวนี้ไปเพาะที่บ่อนะครับ อ่ะพอเราได้กบแล้วนะครับ เราก็เอาแม่พันธุ์เทลงไปเลยนะครับ จะใช้แม่พันธุ์นะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าคู่นะครับ แม่พันธุ์ตัวเมียยี่สิบห้า ตัวผู้ประมาณ สามสิบนะครับ อันนี้บ่อผมเพาะอยู่ที่ ความกว้างสามคูณสี่เมตร สามสิบนะครับ ก็คือสามคูณ สี่จุดสามศูนย์เมตรนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือแม่พันธุ์เราปล่อยแม่พันธุ์ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาแม่พันธุ์มาเพิ่มนะครับ อ่าอันนี้เราได้กบ ตัวผู้นะครับ ใส่ลงไปสามสิบตัวนะครับ ตัวเมียยี่สิบห้าตัว ตัวผู้สามสิบ เทลงไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะมาติดตามนะครับ ผล ผลของกบตัวผู้กับกบตัวเมียว่าจะออกไข่เยอะขนาดไหนนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือปล่อยลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมถ่ายประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลพรุ่งนี้นะครับ นะครับแม่พันธุ์กบ อายุหนึ่งปีแล้วนะครับ เป็นพันธุ์กบนานะครับ นี่ครับก็จะเลี้ยงโดย บ่อนี้จะเลี้ยงโดยวิธีการเลี้ยงในบ่อปูนบ่อกบนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือผมปล่อยน้ำทำความสะอาดไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็จะเอาไปเพาะนะครับตรง
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ